ไม่ว่าจะเป็นการบรรเลงอย่างสง่างามแต่ละคนด้วยความเศร้าของบทเพลง Nocturne Opus ไนน์ Number ทู หรือท่วงทำนองที่ให้ความรู้สึกถึงอิสระในผลงานแฟนตาซีอิมพรอมตู แม้ไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะเจ้าของผลงานเสียชีวิตไปเกิน ห้าสิบ ปีแล้ว แต่เมื่อเป็นฝีมือการประพันธ์ของเฟเดริกโชแปงก็คงหาฟังและนำไปใช้ไม่ได้ง่ายๆนัก หากไม่ซื้อซีดีจากนักดนตรีมากความสามารถ หรือจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ค่ายเพลงก่อนนำไปใช้ ช่องโหว่ในการเข้าถึงคือที่มาของโครงการฟรีโชแปงโดยแอรอนดัน นักประพันธ์เพลงคลาสสิกรุ่นใหม่ ที่ระดมทุนขอบริจาคผ่านเว็บไซต์ Kickstarter เพื่อนำไปว่าจ้างนักดนตรีอาชีพให้เล่นเพลงทั้งหมด สองร้อยสี่สิบห้า ชิ้นของโชแปง ก่อนจะนำมาลงในเว็บไซต์ให้ทุกคนดาวน์โหลดไปใช้ได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
คนที่จะเอาไปทำได้เนี่ยมันต้องมีเงินเยอะ อย่างที่อาจารย์บอกคือต้องไปจ้างค่าตัว เพราะฉะนั้นไม่ค่ายเพลงเขาทำมาแล้ว สมมติว่าค่าย Universal เขาทำมารวมเพลงของโชแปง ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เกิดขึ้นใหม่ ในการที่เขา arrange ใหม่ ในการที่เขาบันทึกเขาก็เลยจะไปจ้างคนที่มาเล่น อาจจะเป็นออเคสตราหรือเป็นนักดนตรี แล้วเขาก็จ่ายเงินเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็บันทึกเป็นแผ่นของเขาเอง แต่สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะไม่เคลมลิขสิทธิ์ในการทำ เขาจะปล่อยลิขสิทธิ์ตรงนี้ให้สถาบันการศึกษาหรือนักเรียนนักศึกษาเอาไปใช้ได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้คือคอนเซปต์ของเขา
ผมก็เลยมองว่า เขาต้องการที่จะสร้างทางเลือกใหม่หรือเปล่าศิลปินที่มีฝีมือแต่ไม่มีไม่ได้ไปมีโอกาสสังกัดอยู่กับค่ายค่ายเพลงใหญ่ๆจะได้มีโอกาสในการที่จะมีตัวตนอยู่ในอยู่ใน บริษัทแผ่นเสียงอยู่ในการเผยแพร่ออกเป็นสื่อผลิตซ้ำอะไรอย่างนี้บ้าง
ค่าใช้จ่ายจากทรัพย์สินทางปัญญานำมาซึ่งอุปสรรคในการเผยแพร่ผลงานอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในกรณีบทเพลงได้รับความนิยม เช่นเพลง Happy Birthday ที่ค่าย Warner Chappell Music ยังคงเรียกเก็บลิขสิทธิ์จากสื่อต่างๆ รวมถึงงานเลี้ยงสาธารณะ หรือในญี่ปุ่นที่บังคับใช้กฎหมายลิขสิทธิ์อย่างจริงจัง ส่วนหนึ่งก็ช่วยให้ผลงานของศิลปินได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการเพิ่มบทลงโทษให้เอาผิดทั้งผู้อัปโหลดและดาวน์โหลด อาจสร้างความหวาดกลัวจนขัดขวางการเผยแพร่ผลงาน ขณะที่เทคโนโลยีใหม่ๆกำลังผลักดันโลกให้เข้าสู่ยุคแห่งการแบ่งปัน โดยโครงการอย่างฟรีโชแปงตั้งเป้าเงินทุนไว้ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ใน สี่สิบห้า วัน แต่ทำยอดได้ตามเป้าโดยใช้เวลาเพียง สิบห้า วันเท่านั้น
คือคอนเซ็ปต์มันเลยเปลี่ยนนะครับว่าในโลกของ ยุคดิจิทัลเนี่ยเป็นยุคแห่งการ sharing หรือเป็นการแบ่งปัน คราวนี้ฝั่งเจ้าของสิทธิ์หรือเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญายังติดยึดอยู่กับของเก่า คือสิทธิ์ในการควบคุม แต่ลักษณะบริบทของธุรกิจนะครับมันเปลี่ยนไปละคุณไม่สามารถจะผูกขาดได้ละนะครับมันกลายเป็นเรื่องของการ sharing ละ
โครงการฟรีโชแปงตามรอยความสำเร็จของโครงการแรก ที่นำเอาผลงานเพลงคลาสสิกโด่งดัง เช่นซิมโฟนีหมายเลขสามของเบโธเฟน Goldberg Variations ของบาคหรือ String Quartet อีกสองชิ้นของโมซาร์ทมาบันทึกเสียงโดยนักดนตรีอาชีพและเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ Muse Open นอกจากเป็นทางเลือกให้ผู้ฟังและนักสร้างหนังอิสระไม่ต้องละเมิดลิขสิทธิ์จากแผ่นซีดี ยังร่วมกับโครงการ One Laptop Per Child นำบทเพลงเหล่านี้ใส่ไว้ในคอมพิวเตอร์แจกเด็กๆทั่วโลก ซึ่งแอรอนดันเจ้าของโครงการเผยว่าผู้สนับสนุนกว่าร้อยละเจ็ดสิบเป็นคนอายุราว สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และไม่ใช่คนฟังเพลงคลาสสิก แต่บริจาคเพราะถูกใจแนวคิดของโครงการ สะท้อนถึงแนวโน้มคนรุ่นใหม่ที่มักจะเลือกหนทางการใช้ทรัพยากรร่วมกัน มากกว่าการผูกขาดโดยคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง วรมน ศิรินพกุล ThaiPBS รายงาน